นี่ฮะฉู่ฉี่ เครื่องฉู่ฉี่
อันนี้ก็จะมี ที่
อันนี้โกเอกจะทำฉู่ฉี่อะไรฮะ
ฉู่ฉี่ปลาเทโพครับ
ฉู่ฉี่ปลาเทโพ
ครับผม
อันนี้รวมกันหมดแล้วฉู่ฉี่ปลาเทโพอันไหนบ้างฮะมีสูตรอันไหนบ้าง
ปลาเทโพ กำลังนั่นหาครับผม
อันนี้ใช่ไหมอันไหนของฉู่ฉี่ที่จะทำฉู่ฉี่
อันนี้จะเป็นฉู่ฉี่ครับเครื่องฉู่ฉี่
อันนี้คือเครื่องฉู่ฉี่
ครับผม นี่ครับที่นี่
อันนี้ก็ฉู่ฉี่
ครับผม ครับฉู่ฉี่สไตล์ผมจะใส่มะเขือพวงไปด้วย
มะเขือพวงลงไปด้วย
ครับผม
นี่คือสวาย
ไม่ใช่สวายเทโพครับอาจารย์
เทโพ เทโพ
ครับผม
เราจะทำใน2เมนูก็คือ
เป็นต้มยำด้วยครับ
ต้มยำด้วยแล้วก็
ครับผม
ฉู่ฉี่ด้วย
ครับผมอาจารย์อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
นี่ ฮะ
ของที่อื่นเขา
เทโพ
ครับผมของผมจะเป็นเต๋า
ฮะ
แบบได้กะกลมๆครับผม
นี่ก็
ได้รสชาติปลา
ปลาเขื่อนเจ้าพระยาฮะ เทโพ มาดูเมนูฉู่ฉี่กันบ้างครับ
ครับผม
เคย
อันนี้ให้น้องทานเลยไหมหรือว่าไง อาจารย์
ยกไปเลยครับยกไปเลยแล้วแต่ครูตั๊กเขาเลยครับ
ยกไว้
แล้วแต่ครูตั๊กเขาเลย
เพราะว่าเผื่ออาจารย์จะผ่าจานต่อจาน
<laughs>
อืม
วันนี้ผมไม่สั่งฉู่ฉี่สังกวาด
ครับ
ผมสั่งฉู่ฉี่ ปลาเทโพเนาะ
ครับผม
พริกแกงพริกแกงก็สูตรของเราเองใช่ไหมครับ
ครับผม
มีเอง
อันนี้ จะ จะ ทำนั่นนะครับ
อืม หอมแล้ว
ครับผม
โดนน้ำมันปุ๊บหอมเลย <coughs>
อืม
<coughs> หอมแน่นอน
อันนี้ของผมเป็น
หอมแน่นอน
ชูชี ชูชีแบบบ้านๆนะอาจารย์
ใช่ครับ
จะไม่ได้ใช้กะทิครับ
อ๋อฉู่ฉี่ที่นี่เขาไม่ใช้กะทิ
ครับผม ผัดพริกแกงให้หอมสุกก่อนครับ
ไม่ปิดนะปิด
ปิดครับอาจารย์
อ๋อ เติมน้ำลงไปน้ำซุป
อ่า แล้วก็ ผัดเจียวไว้ต้นอ่อนทานตะวันนะ อืม อันนี้หนึ่งครับ ก็จะนั่นนิดนะอาจารย์ จะช้านิดหนึ่ง
ดีครับไม่รีบทำอาหารต้องใจเย็นๆ
ครับผม เราจะปล่อยพริกแกงมันเดือดนิดนึงแล้วก็ค่อยปรุงนะครับอาจารย์
ครับ อืม
ครับ
ทำครัวกับธรรมชาตินะฮะเนี่ย มีนกบินไปบินมา
ครับผม มีนกมาบางทีมีนกมายืนตรงนี้อาจารย์
มายืนมองเราดูมาดูเราทำกับข้าว
ครับ มาดูเราครับว่าจะทำถูกต้องหรือเปล่า
<laughs>
มาคอยสังเกตการณ์
มาคอยสังเกตครับ
สังเกตการณ์ จำสูตรกลับไปทำที่บ้าน
<laughs>
ที่เห็นมีตัวหนึ่งมาเกาะเขา
ใช่ครับมีอยู่ตัวอาจารย์เพิ่งมาได้สัก2-3 วันนะ
พอเขาหันมาเห็นแปลกๆว่าเอ๊ะมีใครมาอีกคนหนึ่งบินออกไปเลย
ครับ
คงได้กลิ่นนั่นแหละ เราค่อยๆให้ความหอมแล้วก็ปรุง
ครับผม
มีปลาลงไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
จะใช้ปลาสดๆเลย
ครับผมมาสดๆอาจารย์
ทีนี้เราค่อยๆให้สุกไปนะฮะ
ครับผม
เบาไฟฮะเชฟเขาเบาไฟ
ใช่
สุกแล้วก็ค่อยๆเข้าเนื้อไป
ใช่ฮะ
นี่ปลาตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ยเนื้อเยอะเลย
ใหญ่ใหญ่ครับอาจารย์ตัวนี้5 โลครับอาจารย์
อ๋อตัวนี้มาจาก5 โล
ครับผมแล้วก็ผมก็มาตัดแบ่งนะครับ
คือพอเราเลือกซื้อมาเราก็ซื้อทั้งตัวมาเลย
ซื้อทั้งตัวครับอาจารย์ครับผม
แล้วเราก็มาหิ้วมาทั้งตัวแหละจากตลาด
ครับ
แล้วเราก็มา
ใช่มาตัดแบ่งเอาเองครับอาจารย์
จัดการเอง มาตัดแบ่ง
ใช่
แล้วเก็บเอาไว้
ใช่ครับ
เป็นวัตถุดิบ
ครับผม
ก็ดีนะเราเปิดร้านแล้วก็ใช้วัตถุดิบของพื้นถิ่น
ใช่ครับอาจารย์
มันก็ง่าย ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยในการ
แต่บางครั้งก็ไม่มีครับอาจารย์บางครั้ง
อืม
ก็หมดไป
ครับ
เพราะว่ายิ่งพอเข้าหน้าแล้งก็ ปลาก็จะค่อยๆหายไปจากแม่น้ำ
ครับ อ่า แต่ชัยนาทนี่ขึ้นชื่อเรื่องประมงนะ
ครับผมอาจารย์
ประมงน้ำจืด ตอนหน้าน้ำผมมาผมไปดูเขาตักเขาจับปลากันหน้าเขื่อนนี่เขาเอาเรือไปสู้กับกระแสน้ำหน้าเขื่อนนะ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วเขาก็โยนเบ็ดกันเรือ3-4 ลำ แล้วก็สตาร์ทเครื่องสู้กับคลื่น
<chuckles>
โอ้ผมยังมองเอ้าแล้วปลามันไม่เวียนหัวเขาจับได้ปลามันไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ที่กล้าไม่เป็นไรอาจารย์
เพื่อนๆอยากดูก็ดูคลิปที่ผมไปถ่ายทำไว้นะ
มีใบโหระพาไหม
มีคนหนึ่งถือหางเสืออยู่ กับเครื่องแล้วคนหนึ่งก็ยืนอยู่หัวเรือ
ครับ
แล้วก็ฟาดเบ็ดออกไป
<chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก ตีเบ็ดเขาเรียกตีเบ็ด
ใช่ตีเบ็ด มาครับ
ตีเบ็ดออกไป แล้วเรือก็ต่อสู้กับกระแสน้ำที่เขื่อนเขาปล่อยออกมา
พริกแกงจะเริ่มข้นแล้วอาจารย์
เนี่ยมันก็จะค่อยๆงวด
อาจารย์จะไม่ว่าอาจารย์ ผมก็จะใส่มะเขือพวงลงไปให้อาจารย์
อันนี้แหละเมนูของไทยๆแหละ
ครับผม ใส่พริกลงไป
แต่เมื่อก่อนเขาทำในหม้อดินเขาทำได้ใช่ไหมฮะเมื่อก่อน
ครับได้ครับอาจารย์
ทำในหม้อดินหม้อใบใหญ่ๆ
ใช่ครับ
เป็นโบราณ นี่อยากเห็นนะอยากเห็นนะหม้อคงแบบหม้อดินใบใหญ่ๆนะแล้วก็ทำ
<chuckles> ใช่ครับ
ผมยังเคยทำห่อหมกนะกวนในอ่างดินนะ อ่างดินเผา กวนห่อหมก แต่ร้านโกเอกไม่มีเมนูห่อหมกใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีอาจารย์
ไม่มีเพราะ มันทำยากหน่อยเนาะ
คือมันใช้เวลาอาจารย์ก็เลยว่ากลัวจะไม่ทัน
มันใช้เวลา แล้วบางทีทำรอไว้มันก็ไม่อร่อย
ใช่ครับ
ใช่ แต่ทำก็ทำได้ใช่ไหม
ได้ครับอาจารย์
วันหลังผมมาผมไปซื้อปลามาแล้วมานั่งทำกันที่นี่ดีกว่า
ได้ครับอาจารย์
ทำกินกันเองแหละ
ใช่ค่ะอาจารย์ทำไปถ่ายคลิปไปเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้ทำขายอะค่ะ
เมื่อวานน้องสาวผมยังทำกันมาทานเลยให้อาจารย์น้องสาวคนที่มา
แกงเนื้อโอ้ยอยากทาน
ปลาปลาสวายอะนะ
พูดถึงแกงเนื้อ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ทางร้านก็มีเมนูเนื้อนะใช่ไหมฮะมีสเต็กใช่ไหมฮะ
ครับ มีครับตอนนี้ผมเพิ่มสเต็กเข้ามาอาจารย์
ฮะ
สเต็กของผมจะเป็นสองลักษณะมีสไตล์
ครับ
อีสานจิ้มแจ่ว
ครับ
กับสไตล์ยุโรปก็คือเป็น
อืม
brown sauce เป็น
ครับ
เกรวี่เป็นซอสพริกไทยดำอะไรพวกเนี้ยทานกับเฟรนช์ฟรายแต่ถ้าเป็นสไตล์อีสานก็จะทานกับข้าวเหนียวส้มตำครับผม
ครับ ครับ ครับ
ให้ลูกค้าเลือกว่า
ฮะ
ชอบแนวไหนครับ
เพราะจริงๆเชฟกอบตอนทำงานก็ถนัดในเรื่องการทำเนื้ออยู่แล้วเนาะ
ครับ
ถนัดในการทำสเต็กเพราะว่าไปถึงเมืองนอกเมืองนามาแล้วนะไปโรงแรม
ครับผม
ต่างประเทศ นี่ฮะ ชูชี อ่า เทโพ อืม อืมน่าทานเลยเป็นฉู่ฉี่สูตร
ยกผ่านลงให้
ร้านโกเอกแล้วก็เป็นฉู่ฉี่ที่ ของไทยๆนะไม่ใส่กะทิเนาะ คุณยาฮะโชว์เลยครับขึ้นภาพหน้าปก ขอบคุณครับ ฉู่ฉี่เทโพ
อืมอร่อย
ปลาเป็นชิ้นแต่ใช้ปลาสดมากเลยคุณ
อืม
ใช่ไหม ปลาสดวันนี้คุณตั๊กกินกับข้าวเหนียว
อืม ทานกับข้าวเหนียวยิ่งซุปหน่อไม้นะยิ่งอร่อย
ฉู่ฉี่เทโพ รสชาติเขาไม่ใช่กะทินะ เพื่อสุขภาพด้วย
อืม
ไม่ใช่กะทิ
กัน
อร่อยมาก
เออ
นี่
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ราคา
อ่า
อันนี้
ถูก
ปลาอะไรนะฮะโกเอกอันนี้
กว่า
อันนี้ปลาเทโพครับผม
เทโพ
ครับผม
แสดงว่าฉู่ฉี่ถ้าสั่งฉู่ฉี่ของที่เนี่ยจะไม่มีกะทิ
ลง คือถ้าอยาก
ไม่ใส่กะทิ
ใส่ก็ใส่ก็ทำให้ครับแต่ที่ผมไม่อยากให้แบบไม่ต้องกะทิ
อ๋อ ใช่เป็นสูตรของเราเนาะตอนในชิมเนี่ยฮะ
ครับผม ครับมันจะออกเหมือนแกงเผ็ดนะฮะอาจารย์ ครับแต่ว่าแกงเผ็ดน้ำจะเยอะใช่ไหมของผมน้ำจะ
อืม ฮะ
แต่ที่สุด
คลุกคลิก
น้ำ
ชิมอันนี้
ครับ
อืม
อืม
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งหอยขมใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่คั่วกลิ้งหอยขม
ใช่ค่ะ
จะทานคู่กับพะโล้นะอาจารย์
ไอ้
ยอดอ่อนทานตะวัน
ยอดอ่อนอืม
รสชาติสุดยอดมากเลย ปลาสด